ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค โดยพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ ชวนาสาย ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค พันตำรวจเอกเนติวงศ์กุลาบ ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมกันแถลงผลปฏิบัติการ กรณีจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขายผลิตภัณฑ์ยา ฟาวิพิราเวีย ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และเครื่องมือแพทย์ ชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่ได้รับอนุญาต มูลค่าของกลางกว่า สาม ล้านบาท ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวข้างต้น มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยไม่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน และไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรดังกล่าว ถูกส่งมาจากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวนางสาวยุวดี ซึ่งรับว่าเป็นเจ้าของได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในตำบลบ้านใหม่หนองไทร อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการเก็บผลิตภัณฑ์ยาฟาวิพิราเวีย ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยได้ทำการตรวจยึดยาฟาวิพิราเวีย จำนวน สองพัน เม็ด ผลิตภัณฑ์สมุนไพร สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย แคปซูล และชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หกพันหกร้อย ชุด หลังจากนั้นได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และสืบสวนขยายผลหาตัวผู้ร่วมขบวนการต่อไป